อายุพระศาสนาก็ร่อยหรอไปทุกทีทุกทีทุกทีพระพุทธศาสนานั้นยังไงก็ไม่เจริญขึ้นหรอกเชื่อเหมือนต้นไม้ที่มีลำต้นอายุนานมากเลยนะพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพูดแบบคนไม่รักพุทธศาสนานะไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่บอกว่านี่มันเป็นอย่างนี้ตามความเป็นจริงถามว่าประชาชนคิดถึงพระพุทธเจ้ามากไหม ก็ไม่มากก็ในที่สุดก็อย่างว่านะพระองค์ก็ค่อยๆอย่างนี้เพราะว่าจริงๆไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่ดี แต่ว่าคนไม่รู้คุณของพระองค์เมื่อไม่รู้คุณของพระองค์ก็ไม่นับถือพระองค์ก็ไม่ใส่ใจในสิ่งที่พระองค์สอนก็ไม่รู้พระองค์สอนและดีอย่างไร อย่างสมมติว่าเราเจอกันปั๊บคุยเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยนะโยมว่าจะได้สักกี่นาทีถ้าเทียบกับคุยถึงคนอื่น บอกโอ้ยเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเนี่ยนะโอ้ยพูดถึงก็ยกมือกราบจริงๆเลยนะแต่เชื่อไหมถ้าคุยเรื่องพระพุทธเจ้าได้ไม่กี่นาทีอะ แต่คุยเรื่องคนอื่นนะโอ้ยเปลี่ยนเรื่องแล้วเรื่องเล่าเวลาแล้วเวลาเล่าเนี่ยนะต่อเวลายืดไปอีกเพื่อจะได้คุยให้มันนานนะถ้าคุยเรื่องคนอื่นนะเรื่องอื่นนะคุยเรื่องอื่นคุยได้ทุกเรื่องเว้นไว้แต่เรื่องที่พระธรรมที่พระองค์สอน นะพอคุยเรื่องพระธรรมปั๊บมีธุระทันทีแปลกนะถ้าคุยเรื่องความปฏิบัติดีของพระสงฆ์เนี่ยยากถ้าคุยเรื่องนักการบ้านการเมืองอุ้ยไปได้คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าสภาแล้วสภาเล่ามันแปลกนะทำไมเราห่างพระรัตนตรัยขนาดนั้น คนในโลกเนี่ยนะมีประชากรมากมายเราคิดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ชีวิตของเราวันหนึ่งนะเรามีใจให้พระพุทธเจ้ากี่นาที เอางี้นะมาคิดอย่างเงี้ยชีวิตทั้งชาติเลยเอา ทั้งชาติเนี่ยเรามีเวลาอยู่ประมาณเอาอายุ100 ปีเลยเต็มพิกัดนะสมมตินะแหมมีบุญเก่ามาดีมากอายุ100 ปีตาย หลับไปสักเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะหลับกลางวันหลับกลางคืนบวกลบคูณหารบวกลบกลบนี่7 ถึง 8 ชั่วโมง ทั้งตอนป่วยตอนไข้มั่งไม่ป่วยมั่งอะไรมั่งอะนะหลับนั่งหลับมั่งนั่งมั่งเข้าภวังค์บ้างอะไรบ้างเนี่ยเข้าไปประมาณ8 ชั่วโมงแล้วเกี่ยวกับหลับนะ ให้กับเวลาเกี่ยวกับอาหารเนี่ยวันละกี่ชั่วโมง ถ้าบางคนที่ต้องปรุงอาหารเองนะอยู่กับเรื่องอาหารวันละ 5-6 ชั่วโมงทั้งขับรถไปกินทั้งกำลังนั่งกินวิจารณ์เรื่องอาหารแบ่งเวลาให้อาหารวันละเกือบ6 ชั่วโมง แบ่งเวลาให้กับการแต่งตัวแบ่งเวลาให้กับการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวเนี่ยนะวันละชั่วโมงไง เกี่ยวกับเรื่องชำระดูแลตัวเองเนี่ยนะหมดเวลาไปเรื่องทานเรื่องแล้วก็แบ่งเวลานะถ้าคนผู้ชายก็แบ่งเวลาให้ภริยาบ้างแบ่งเวลาให้ลูกบ้างผู้หญิงก็แบ่งเวลาให้ สามีบ้างแบ่งเวลาให้ลูกบ้างแบ่งเวลาให้เพื่อนบ้างแบ่งเวลาให้งานบ้างแบ่งเวลาให้โน่นให้นี่ตกลงเราเหลือเวลาให้พุทธเจ้าเท่าไหร่ เหลือเวลาให้พุทธเจ้าเท่าไหร่แล้วเราแบ่งไปแบ่งมานะเหลือเวลาให้พระพุทธเจ้าเท่าไหร่เหลือเวลาให้พระธรรมเท่าไหร่เหลือเวลาให้พระสงฆ์เท่าไหร่แล้วเหลือเวลาให้ศีลเท่าไหร่ เหลือเวลาให้สมถะเวเท่าไหร่เหลือเวลาให้วิปัสสนาเท่าไหร่เหลือเวลาให้เจตนาเว้นจากปาณาติบาตเท่าไหร่ ทั้งชาติเลยเอาเจตนาเว้นจากปาณาติบาตถ้าเอามาต่อกันเนี่ยถึงสัก ถึงชั่วโมงไหมผู้การ ไม่ถึงไงเจตนาในอทินนาทาน เว้นจากอทินนาทานนะเจตนาเว้นเนี่ยถ้าเอาตัวเจตนาที่เว้นมาต่อกันเนี่ยได้ไหม2 ชั่วโมง แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนะสรุปว่าศีลห้าผู้การก็ไม่ได้5 ชั่วโมงนะ พระพุทธเจ้าอาจจะนานหน่อยนะ ก็ดูเอาเนี่ยนะแล้วจิตที่อยู่กับสติปัฏฐานเนี่ยนะที่เป็นสติปัฏฐานที่เป็นคุณธรรมเนี่ยกี่นาที ที่อยู่กับสัมมาประธานอ่ะตัวสัมมาประธานเพียรละเพียรเจริญเป็นต้นตัววัดตัวคุณภาพนะวัดความคิดเนี่ยเหมือนวัดเม็ดค่าเม็ดอ่านเลือดนะอ่านว่าเลือดเนี่ยมีอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างไรเนี่ยชั้นใดก็ดีเราก็มาวัดดูใจเราเนี่ยอยู่กับสัมมาประธานกี่นาทีอยู่กับอิทธิบาทกี่นาทีอยู่กับโพชฌงค์กี่นาทีอยู่กับสัทธินทรีย์เท่าไหร่อยู่กับวิริยินทรีย์เท่าไหร่สตินทรีย์เท่าไหร่สมาธินทรีย์เท่าไหร่อยู่กับโพชฌงค์เท่าไหร่อยู่กับองค์มรรคเท่าไหร่อยู่กับคำสอนเท่าไหร่อยู่กับอะไรเท่าไหร่เนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหจนจริงๆเรียกว่าเกิดมาได้อริยทรัพย์นิดเดียวเนี่ยนะว่าโอ้ถ้าไม่สงสารตัวเองแล้วใครจะสงสารใครเนาะขนาดนี้นะก็นึกคืออย่างนี้ทีนะโอ้ทำให้ขยันพูดธรรมะขึ้นอีกเยอะเหมือนกันนะ เพราะอะไรจะได้เอาจังน้อยเอาชั่วโมงก่อนก็ยังดีว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยอยู่กับธรรมะตั้งเยอะนะเรียกว่านับชั่วโมงเอาไม่งั้นเนี่ยตลอดชาติเนี่ยนะบางทีเราแบบบวกลบกลบหนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะหักเหมือนโทรศัพท์นะบางทีเราอาจจะอยู่กับธรรมะแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ทั้งชาตินะ ถึงไม่ 50,000 ชั่วโมง ตลอดชีวิตอยู่กับคำสอนนะตัวคำสอนนะเรื่องอื่นเกี่ยวกับพันกับคำสอนไม่ใช่ตัวคำสอนตัวสาระตัวสารณะเลยนะตัวพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิศีลสมถวิปัสสนาเป็นต้นเนี่ยอยู่เท่าไหร่ อาจารย์วินิตคิดว่าจะให้เวลาพระพุทธเจ้ากี่ชั่วโมง วันสมมติถ้าวันละชั่วโมงนะวันละชั่วโมงเหลือเวลากี่วัน คำนวณก็ได้เท่านั้นนะ คิดกันง่ายๆว่าจะให้ชีวิตเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยจะเหลืออยู่กับพระพุทธเจ้ากี่ชั่วโมงอยู่กับพระธรรมกี่ชั่วโมงที่จริงนะถ้าเป็นสตางค์เนี่ยเราเก่งมากเลยใช่ไหมเท่านี้ให้ลูกเท่านี้ให้หลานเท่านี้ให้เสื้อเท่านี้ให้ผ้าเท่านี้ค่าน้ำค่าไฟค่าอุ้ยแบ่งหมดแบ่งเป็นหมดนะเก่งมากเลยนะฉลาดมากเลยแต่ว่าใจของเราแล้วแบ่งให้อะไรบ้างวันวันหนึ่ง ต่อชาติหนึ่งหนึ่ง อย่างที่ว่าเราทำทุกอย่างแหมทำเพื่อนั่นเพื่อนี่เอาไม่มีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์แล้วจากโลกนี้ก็ไม่เอาอีกนั่นแหละแต่ถามเอาอะไรเอาบุญแล้ววันหนึ่งอยู่กับบุญเท่าไหร่ แล้วก็มาแบ่งนะพยายามคิดคำนวณดูนะก็ดีเรียกว่าอานิสงส์ของการเรียนบวกลบคูณหารก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่กับศรัทธาเท่าไหร่มีชีวิตอยู่กับศีลเท่าไหร่แล้วเราคิดถึงพระพุทธเจ้าได้กี่นาทีถ้าชาตินี้เราคิดถึงพระพุทธเจ้าได้เท่านี้ แนวโน้มมันชาติหน้าอยากจะคิดถึงพระพุทธเจ้าต่อหรือว่าคิดจะเลิก